สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเหรียญ Bee นะครับนะเหรียญ Bee หรือว่าเหรียญผึ้งนะครับ นะตอนนี้ก็เป็นเหรียญใหม่นะครับที่ กำลังอยู่ในขั้นตอนของ นะการ ให้ มีผู้ใช้เข้ามาขุดเก็บสะสมเหรียญเอาไว้นะครับนะถ้าหากว่าเราดูจาก กราฟนี้นะครับก็จะมี นะอยู่ในขั้นที่1 ล้านนะถึง10 ล้านผู้ใช้นะครับนะที่เขียนว่า now นะครับ นะอันนี้ก็เป็น เหรียญใหม่อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่แนะนำให้เข้ามาขุดถือครองเอาไว้นะครับนะเพื่อว่าในอนาคตนะครับก็จะมีการ ขึ้นกระดานเทรดนะคนที่ถือครองเหรียญเอาไว้นะครับก็จะ สามารถที่จะ ไปแปลงเป็นเงินนะครับหรือว่าไปเทรดบนกระดานได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกันนะครับ วิธีการสมัครนะครับเราก็เข้าไปที่ แอปพลิเคชัน Play Store นะครับเพื่อ ทำการดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน Bee นะครับ นะก็พิมพ์เข้าไปที่คำค้นนะหรือที่รูปแว่นขยายของ Play Store นะครับนะว่า Bee นะครับ BEE นะ BEE ก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็กด ค้นหานะครับ ก็จะเจอนะครับ แอปพลิเคชัน Bee นะครับที่เกี่ยวกับผึ้งขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็ให้เรากดเข้าไปที่ Bee นะในนี้ก็เป็นแอปอันที่2นะครับเป็นสีเหลืองเขียนตัว BEE นะครับ นะชื่อแอปก็เป็น Bee Network นะครับก็กดเข้าไปที่ Bee Network นะครับ นะแล้วก็ ทางแอปก็จะให้เราติดตั้งนะครับ แอปพลิเคชัน Bee Network นะครับ ก็กดปุ่มติดตั้งเลยนะครับ หลังจากกดติดตั้งนะครับก็แอปก็จะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันให้เรานะครับ ก็รอระยะหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะขั้นตอนนี้ ถ้าอินเทอร์เน็ตของใครแรงเร็วหน่อยก็อาจจะเร็วหน่อยถ้าของใครช้าก็อาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นปุ่มเปิดนะครับเป็นสีเขียวขึ้นมาให้เรานะครับเราก็คลิก เข้าไปที่ปุ่มเปิดได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าเปิดไปแล้วนะครับก็จะมีให้เราลงทะเบียนนะครับ นะเป็นนักขุดนะลงทะเบียนด้วยกับ2วิธีนะครับวิธีที่1ก็คือ ด้วย Facebook นะครับวิธีที่2ก็ด้วยเบอร์โทรศัพท์ นะใน คลิปนี้นะครับนะผมก็จะแนะนำในรูปแบบของการดำเนินต่อด้วย Facebook นะครับ นะซึ่งสะดวกดีนะครับเราก็เชื่อมต่อ ปกติเราก็เล่น Facebook อยู่ใน โทรศัพท์ของเราอยู่แล้วนะครับ นะเราเล่น Facebook อยู่ในโทรศัพท์ของเราอยู่แล้วก็ มันเชื่อมต่ออยู่แล้วก็คลิกเข้าไปที่ดำเนินการต่อด้วย Facebook เลยนะครับ มาคลิกเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเชื่อมต่อไปที่ชื่อใน Facebook ของเรานะครับช่องข้างบนก็เป็นชื่อของเรานะ ส่วนช่องข้างล่างก็เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมานะครับ นะเพื่อที่จะใช้แนะนำคนอื่นนะครับนะเราก็ตั้ง แล้วแต่นะครับตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะเขาบอกว่าอย่างน้อย4ตัวนะครับนะถึง20ตัว นะก็ตั้งขึ้นมาเพื่อเอาไปเป็น ชื่อที่ใช้แนะนำคนอื่นนะครับ กด เมื่อเรากดยืนยันนะครับ ก็จะมาในหน้านี้นะครับเป็นหน้าที่ ใครแนะนำคุณนะตรงนี้ก็ ให้ใส่ รหัสอ้างอิงของผมไปนะครับเพื่อที่จะมาเป็น ทีมขุดทีมเดียวกันนะครับ รหัสอ้างอิงของผมก็คือ muzee นะครับ ตัว M นะ M U Z E E นะครับ M U Z E E นะตรงนี้พิมพ์ให้ถูกนะครับนะจะมาเป็น ทีมขุดนะครับนะใส่รหัสนี้ท่านก็จะได้1B นะครับได้1เหรียญเหรียญ B ไป1เหรียญแล้วก็ได้ผมนะครับ ไปช่วยเป็นกำลังขุดให้นะแล้วผมก็ได้คุณมาเป็น กำลังขุดให้ผมด้วยนะครับต่างคนต่างช่วยขุดนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็สนับสนุนกันนะครับมาเป็นทีมขุดทีมเดียวกันนะครับโดยการใส่ รหัสอ้างอิงนะครับ MUZEE นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็กดยืนยันเลยครับ เมื่อกดยืนยันแล้วนะครับ แอปก็จะนำเรามาหน้าการขุดนะครับก็ เขาก็ขึ้นมาให้โปรดเริ่มขุดที่นี่นะครับก็คลิกเข้าไปที่ปุ่ม รูปผึ้งนะครับ ก็เพื่อทำการขุด เมื่อกดเข้าไปแล้วเขาก็อธิบายรายละเอียดนะครับนะว่ากด ไปดูรายละเอียดอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็ ทำตามขั้นตอนของเขาได้เลยนะครับหรือจะกดยกเลิกไปก็ได้นะครับไม่มีปัญหา ทีนี้นะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดส่วนนี้นะครับก็ คลิกเข้าไปที่วงกลมตรงกลางนะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่า กำลังขุดของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับได้มาจากไหนบ้างนะทีมขุดของเรามีกี่คนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครนะครับนะว่าเราจะมา เป็นนักขุดเหรียญ B ได้อย่างไรนะครับก็ปฏิบัติตามคลิปนี้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะหวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับนักขุดเหรียญนะครับ เหรียญใหม่ๆนะก็มา เป็นทีมขุดทีมเดียวกันนะครับ นะอย่าลืมนะครับนะในช่องผู้แนะนำนะครับให้ใส่ muzee นะครับแล้วมาเป็นทีมขุดทีมเดียวกันครับสำหรับนี้คลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ